ผมเคยเจอผู้เล่น Elder God คนนี้มาก่อนแล้ว ตอนนั้นผมยังหัด Cyrax ใหม่ๆอยู่ ผมแพ้เขาแล้วเขาก็ toxic ใส่ผม ตอนนี้ผมมาเจอเขาอีกครั้ง ซึ่งตอนแรกผมยังไม่แน่ใจว่าใช่เขาหรือเปล่า แต่พอเขาเริ่มเล่นแล้วก็หนีผมทั้งเกมทำให้ผมเริ่มจำเขาได้ ผมเลยไปเปิดแบ็คลิสต์ที่ผมเคยจดชื่อพวกที่ toxic ผมเอาไว้ สรุปก็คือไอ้หมอนี่คือคนที่ toxic ผมในวันนั้น แม่เจ้าเชี่ย rank Elder God ชิบหายแล้ว แต่หมอนี่ชื่อคุณไม่แน่ใจว่าใช่คนที่เคยบูลลี่ผมหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเราจะชนะไหมครับ แต่ก็ลุยฮะ Fuck แม่งเอ้ย โดนนะ
จะรออะไรกันล่ะ
ว้าวไง ผมบ้ามาครับ <laughs> ผมบ้ามาสุดๆ
เฮ้ย
What ที่ผมไม่ค่อยเห็นคนกระโดดเลยนอกจากโฮมแลนเดอร์เมื่อกี้มันกระโดด งงเลย งง movement เลย สไลด์ไปก่อนครับ เฮ้ย เขารู้ วิธีรอดครับ บ้าไม่รอดว่ะ บ้าเอ้ยเกือบแล้ว ผมประมาทไปหน่อยครับ ผมประมาทไปหน่อย ตื่นเต้นไง เจอ rank ขาวก็ตื่นเต้นไง <laughs> ผมยังไม่เคยชนะเลยนะ rank ขาวอะ
เฮ้ย
จับว่ะ สวย
อ้าวเฮ้ย
โอ้โหผม ไม่รู้ได้ไหม ถามว่าทำไมผมไม่ปาบอลผมคิดว่าเขาจะโดนระเบิดครับเมื่อกี้ผมก็เลยรอครับ สรุปมันไม่โดน <laughs> ได้โปรดได้โปรดได้โปรดให้ผม หนึ่งเวน สวย ว้าวได้ไงวะเนี่ยเมื่อกี้
บ้า
มองทันได้ไงวะ ผมจะ anti air นะเมื่อกี้โอ้โห Let's go ไป
เฮ้ย
ว้าว ไม่ยอมหลอกเฟยนี่เอาดิ มาดิวะ มาดิวะแต่ยังครับผมอีกหนึ่งแมตช์ เฮ้ยเปลี่ยน cameo วะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ซอนย่า คุณวะเหมือนผมเคยเจอเลยวะจะมีคนหนึ่งครับเมมชื่อไว้เดี๋ยวไม่ได้กดดู คือมีคนหนึ่งครับเล่นสกอร์เปียนนี่แหละแล้วก็ตอนผมเล่น Cyrax เมื่อนานมาแล้วล่ะเขาเปลี่ยนเป็นซอนย่าแล้วก็หนีผมยับเลย น่าจะใช่วะคนเนี้ย
นั่นไง
น่าจะใช่วะ เดี๋ยวต้องไปเปิดดูชื่อ มันย่อผมด้วยถ้าจะไม่ผิด ไม่ถึงว่ะ ผมว่าน่าจะไอ้นี่เลยแต่แม่งหนีผมยับเลย ไอ้เชี่ยแม่งหนีกูยับ
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ชัวร์ fuck โอ้โหไม่ทัน Madam Bo ดูท่ามึงจะชอบจับเนาะ ชอบจับแล้วก็หนีเนี่ย แม่งจับกูอีกแล้ว
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
ฮ่าฮ่า สวยเอานี่ไป ไอ้เวนหนีอ่ะชอบหนีอ่ะ ตอนแรกก็เรียกเขาอะพอนึกออกว่าเป็นคนเคยย่อกูเรียกมันละ <laughs> กูเรียกมันละกูด่าละตายปะวะ Let's go ร้อยโอ้เกือบไม่ทัน
เฮ้ยนี่บ้าหรือเปล่าฮะ
กูทำอะไรเนี่ย <laughs> ผมวางมั่วเลยอะไรวะ Let's go
แม่มันจะหอมฉุย
เมื่อกี้ผมวางมั่วเว้ย ผมตื่นเต้นไปหน่อยครับแต่ด้วยความวางมั่วนี้เขาก็เดาไม่ถูกนั่นเองนะว่าผมจะทำอะไรน่าจะเป็นคนที่เคยย่อนะฮะโดนกูไปเพื่อน อ้าวมืออีกแล้วอ่ะมาดิ โอ้ไม่ทัน แม่งจับกูอีกแล้ว ชอบจัดเลยว่ะชอบจับจัดเลยครับ เฮ้ย นี่จะจับอย่างเดียวเลยนี่ไง ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เพราะนี่คือ Madam Bo เว้ย Let's go โอ้ มือมันชินนะ ไม่ ไปโคดักไปดิ
บ้า
มาลุ้นกันหน่อยโอ้ย ผมต้องอันติเลยครับถ้าไปต่อยเดี๋ยวเขาเบรกนะ มันจะได้อยู่แล้ว มาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะ เอา <laughs> ผมหลุดนั่นน่ะ ผมหลุดนั่นน่ะอันนั้นน่ะได้เฉยครับสวยครับ โชคดีของเราไป นี่ไง
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
นี่เจอบุกนี้ไปดิงง
ไม่ขนามือพี่เลย
ปึ๊บปั๊บ
<laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
นี่เลยนี่เลย เอานี่ไป
<laughs> เด็กๆไปน้อง
มาดิวะเปลี่ยนคามิโออีกเปล่าฮะ เอาอะไรซอนย่าอีกไหมเฮ้ยคาเมเลียนว่ะมาดิ มาดิวะมึงจะหนีกูไปไหนวะ Rank Elder God
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ไอ้เหี้ยแรง Elder God หนีผมวะทุกคนคิดว่าไง นี่มึงกลัวกูจัดอะตอนเนี้ย ไม่ทันครับผม เฮีย Rank Elder God หนีผมวะ คือมันจะเล่นระยะไกลอย่างเดียวเลยครับ ไอสัตว์
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
สวยครับผม ล็อก ตายไปวะตายโห อะไร
ไม่ได้แดกกูหรอก บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ที่มึงกลัวอะไรกูขนาดนั้นอะ ไม่ชินเลยมามุกเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
โอ้โหผมต่อยไม่ทันเย้เมื่อกี้ตกไปแล้วต่อยไม่ทันต่อยทันนี่สวยเลย ผมช้าไปครับเมื่อกี้ แม่งเอ้ย
พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้
โอเคโหเมื่อกี้พลาดครับต่อยไม่ทันครับหลบแล้วครับไมโครดักปุ๊บแต่ว่าต่อยไม่ทัน คิดช้าไปนิดนึงนะ ยังไม่จบเว้ยมันยังไม่จบอีกรอบนึง ป้า ว่าแล้ว <laughs> รู้ว่าจะกระโดดนี่เลย นี่เลยแม่งมั่วเลยผม <laughs> ฝ่าลูกบอลไม่ออกมั่วเลย <laughs> แม่งจับกูแก้ว สวย โดดแม่งตัวแข็งว่ะ แม่งเอ้ย มองไม่ทันครับ
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
สวยดิอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็สวยดิเอานี่ไปไอเวน กดออกไปด้วยไง
<laughs>
กดออกไปแล้วครับหนีหางจุกตูดไปแล้วครับผมนะ Elder God เล่นระยะไกลครับผมหนีกลัวผมจัด นี่ไง
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ถามจริงไอ้เหี้ย Elder God กลัวขนาดนี้เลยเหรอผมเคยเจอ Elder God มาประมาณ 3-4 คนนะไม่มีใครกลัวเลยนะเว้ยคือแบบลุกผมยับเลยอะมีไอ้เหี้ยเนี่ยหนียับเลย ว้าวกูเจอมึงรอบที่3แล้วว่ะแต่รอบนี้ถ้ามึงแพ้มึงล่วงนะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ล่วงนะเอาดี บล็อกเลยไม่มีอีโก้
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
นี่เลยมุกใหม่มาข้างบนเฟ้ย ถ้าจะกระโดดก็แตก
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยแหลก โอ้โหแหลกโอ้แหลกอะไรตอนนี้ สวย ไปดีครับ fuck
ทุย
ว้าว สวย Madam Bo ได้วะ <laughs> ลุ้น
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
กูมุกใหม่เพื่อนมุกใหม่ไฉไลกูมาเลยกูไม่รอไงไม่จับ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
สไลด์หนอนไปหนึ่งที สองลูกเอาอยู่เปล่าโอ้โหแม่งเอ้ยเดือกระเบิดโดนระเบิดตอนท้ายแล้วโดนไปว่ะ แล้วกูเอามึงยับจัดกูบอกเลยงานนี้ไง
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
เปลี่ยน cameo เปลี่ยนเอาอะไรอีกอะทุกตัวมันก็แพ้กูเพื่อน
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เอาอะไรเอาอะไร เอาตัวเดิมดีกว่า <laughs> anti-air ไม่ทันคิดไม่ทันครับผมติด up block เรียบร้อยครับ
ฮ่าฮ่า
เบรกแล้วงานนี้ fuck ไมโครดักเบ้าสวย
ถุย
shit มาข้างล่างเว้ย
ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง
เอาไปเลย4ลูกอะให้ เฮ้ย สวยครับผม
แม่มันจังหอมฉุย
จานเย็น จะล็อกไง <laughs> แต่ก็ได้อยู่ครับใจเย็นนะกลัวว่าวแต่ก็ว่าวอยู่ดี สวยเอาผมกดไม่ทัน อะไร
ไม่ได้แดกกูหรอก
anti-air ไปหนึ่ง step จะจับพี่เหรอมันไม่ได้ แล้วกูว่าวไงกูพูดเยอะ <laughs> กูไม่ให้ไงกูไม่เดาอะไรทั้งนั้นอะกู armor แล้วกูมากันดีวะ อะไรชอบจับวะฮะชอบจับไงนี่ไงชอบจับ ลงมาดีกว่า rank ขาวอะเพื่อนถ้ามันตึงไปก็ไม่ต้องเล่นลงมา rank ดาวแค่นี้ก็สะใจแล้วครับมันเคยย่อผมครับ <laughs> เปิดชื่อแล้วมันเคยย่อนะฮะเรียบร้อยครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมพักก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ